กำลังพิจารณาอนาคตเกี่ยวกับตัวเองนะครับ กุนซือของไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยให้ความสนใจติโมแวร์เนอร์แน่นอนแล้วก็ทั้งคู่เคยร่วมงานกันสมัยที่อยู่กับ อาร์ บี ไลป์ซิกตอนนี้เชลซียังเจรจาสัญญากับอันโตนิโอรูดิเกอร์แล้วก็กำลังพูดคุยกับเอเย่นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาฉบับใหม่
Blue Today อัปเดตข่าวสารของเชลซี
สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆสิงห์บลูทุกท่านนะครับแหมเจอกันในยามเช้าแบบนี้แน่นอนครับผมปาล์มสามบาทห้าบาทก็จะมาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารของเชลซีรวมไปถึงข่าวอื่นๆที่น่าสนใจในรอบค่ำคืนที่ผ่านมาถ้ามีเรื่องของตลาดซื้อขายหรือว่าข่าวที่น่าสนใจก็จะรวบรวมมาให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังกันในยามเช้าแบบนี้ในช่วงของ Blues Today นะครับแต่ก่อนที่จะไปติดตามเรื่องราวของติโมแวร์เนอร์เรื่องราวของดีแคนไรซ์แล้วก็ทีมชาติก็เริ่มมีการประกาศผู้เล่นออกมาหลายทีมแล้วนะครับก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีเหมือนเดิมฮะ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจครับใครสนใจรถยนต์ Suzuki Swift จี แอล Plus นะครับก็ไปดูกันได้ครับที่โชว์รูมทั่วประเทศหรือว่าที่เว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับแล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาแล้วก็สิงห์ยูสุโซดานะครับก็บอกกล่าวกันแทบจะทุกวันแต่ว่าอยากให้ไปลองกันเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ต้องการเครื่องดื่มที่ มีความสดชื่นในระหว่างการดูฟุตบอลนะครับเสาร์นี้เชลซีจะเจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะฮะนั่งดูไปด้วยมีขนมขบเคี้ยวไปด้วยต้องการหาเครื่องดื่มที่สดชื่นก็แนะนำครับสิงห์เลมอนโซดาแล้วก็สิงห์ยูสุโซดามีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับก็เรื่องราวข่าวที่น่าสนใจวันนี้นะครับมีค่อนข้างจะพอสมควรเลยนะครับเริ่มที่เชลซีให้ความสนใจในตัวกองหลังคนนี้ครับนิคลาสซูเล่กองหลังร่างยักษ์ของทีมไบเยิร์นมิวนิกซึ่งกำลังจะหมดสัญญากับทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็มีข่าวเชื่อมโยงกับเชลซีตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับแล้วก็ตอนนั้นที่มีข่าวเพราะว่าบาเยิร์นเนี่ยไปเชื่อมโยงกับรูดิเกอร์ก่อนที่ฮาซานซาลิฮามิซิชซึ่งเป็นผอ.ของบาเยิร์นมิวนิกออกมาบอกแล้วว่าทีมมีผู้เล่นในในทีมที่จะเป็นตำแหน่งกองหลังเนี่ยเยอะแล้วนะครับเบนจามินปาวาก็ขยับไปเล่นเซนเตอร์ได้เพราะฉะนั้นรูดิเกอร์ข่าวลืมก็เลยหายไปแล้วก็มันมีข่าวเชื่อมโยงไปจนถึงว่าเชลซีก็อยากจะได้นิคลาสซูเล่มาซึ่งซูเล่ยังไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเป็นนักเตะที่ฮาซานซาลิฮามิซิชก็ชื่นชอบนะครับอยากให้ต่อสัญญาฉบับใหม่พอยังไม่ต่อปั๊บเนี่ยเชลซีก็เลยมีข่าวเชื่อมโยงกับกองหลังรายนี้ครับถ้าได้มาฟรีๆก็ถือว่าคุ้มค่านะครับแต่ว่าอาจจะช้าหน่อยแต่ถ้าของฟรีอย่างที่บอกครับก็ถือว่าคุ้มสำหรับเชลซีข่าวนี้ก็ฟังหูไว้หูนะครับไม่ได้เป็น tier ระดับต้นๆแต่ก็ถือว่าน่าสนใจก็เลยหยิบยกมาเล่าให้กับทุกท่านได้ฟังนะครับขณะเดียวกันครับอันนี้เป็นข่าวจาก Daily Telegraph เป็นข่าวที่เป็นสื่อน่าเชื่อถือได้เหมือนกันนะครับเขาบอกว่าติโมแวร์เนอร์กำลังพิจารณาอนาคตเกี่ยวกับตัวเองนะครับ ก็อาจจะมองเรื่องการย้ายทีมเพราะว่าถ้าไม่สามารถเป็นตัวหลักของโทมัสทูเคิลได้ก็อาจจะตัดสินใจย้ายหนีออกจากต้นสังกัดก็คือทางเชลซีนะครับซึ่งนาเกลสมันนะครับ กุนซือของไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยให้ความสนใจติโมแวร์เนอร์แน่นอนแล้วก็ทั้งคู่เคยร่วมงานกันสมัยที่อยู่กับ อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับแล้วก็มีความเป็นไปได้ที่ทั้งคู่อาจจะกลับมาทำงานร่วมกันอีกครั้งหลังจากที่ทางด้านของติโมแวร์เนอร์เนี่ยได้เปลี่ยนไปใช้งานบริษัทสปอร์ตสามหกศูนย์นะครับเป็นเอเย่นเมื่อไม่นานมานี้ซึ่งบริษัทนี้เนี่ยเป็นเอเย่นเดียวกับยูเลียนนาเกลสมันด้วย เพราะมีความเป็นไปได้ที่ทั้งสอง คนจะนอกจากจะทำงานร่วมกันในไลป์ซิกแล้วเนี่ยนะฮะก็ใช้เอเย่นเจ้าเดียวกันก็มีความเชื่อมโยงกันไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีของติโมแวร์เนอร์เนี่ยถ้ายังผุบผุบโผล่ ยังไม่สามารถลงเล่นได้อย่างต่อเนื่องมกราคมนี้อาจจะยังไม่เกิดขึ้นครับแต่ว่าซัมเมอร์ก็อดจะคิดไม่ได้ว่าอาจจะโดนไบเยิร์นมิวนิกดึงตัวไปร่วมทีมเลวันดอฟสกี้ก็อายุเริ่มเยอะแล้วติโมแวร์เนอร์กลับไปเล่นในลีกเยอรมันการติดทีมชาติไปเล่นฟุตบอลโลกกับเยอรมันน่าจะเป็นความหวังสูงสุดของเขานะครับเพราะฉะนั้นผมว่ากลับไปเยอรมันปรับตัวไม่มีปัญหาอยู่แล้วกับไลป์ซิกก็ยิงกระฉูดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้มากเลยทีเดียวนะฮะสำหรับทางติโมแวร์เนอร์นะครับขณะเดียวกันครับสื่ออย่างฟาบริซิโอโรมาโนตีข่าวว่า ตอนนี้เชลซียังเจรจาสัญญากับอันโตนิโอรูดิเกอร์แล้วก็กำลังพูดคุยกับเอเย่นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ซึ่งข้อสรุปเรื่องของค่าเหนื่อยเนี่ยยังเรียกว่าไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกันได้ขณะที่รูดิเกอร์เนี่ยคือยัง happy กับทีมแล้วก็ happy กับทูเคิลในตอนนี้นะครับตอนนี้ติดอยู่ที่เรื่องของตัวเลขซึ่งผมก็เคยบอกแล้วนะครับว่าในกรณีของรูดิเกอร์เนี่ยนะฮะมันเป็นสัญญาฉบับสุดท้ายนะครับแน่นอนเขาต้องการเรียกค่าเหนื่อยขึ้นไปอย่างน้อยก็เท่าหนึ่งนะฮะหรืออย่างต่ำผมเชื่อว่าต้องมีแสนแปดเพราะฉะนั้นตัวเลขตรงนี้ค่อนข้างจะละเอียดแต่เรื่องของการย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นหรือเรอัลมาดริดเปแอสเชผมว่าจะเป็นทางเลือกท้ายๆเลยครับนอกจากการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับเชลซีมันไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกันได้ตอนนี้ผมว่าเขาคุยกันแล้วพยายามหาข้อตกลงให้ได้นอกจากว่าโอ้โหรูดิเกอร์เรียกค่าเหนื่อย สองแสนห้าหมื่น สามแสน ปรากฏเชลซียื่นแค่แสนหก แสนแปดเงี้ยมันห่างกันขนาดนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ามันมันยังคุยกันได้นะครับเพราะฉะนั้นแฟนเชลซีอย่าเพิ่งไปกังวลกับสัญญาของอันโตนิโอรูดิเกอร์นะครับขณะที่เรื่องราวของดีแคนไรซ์ครับมีข่าวว่าอาจจะย้ายทีมด้วยนะครับเพราะว่าซัมเมอร์เนี่ยเชลซีแมนยูแมนซิตี้จ้องตาเป็นมันเลยแต่ว่าดีแคนไรซ์ออกมาให้สัมภาษณ์ครับเกี่ยวกับความสนใจจากแมนยูแล้วก็เชลซีในซัมเมอร์ที่ผ่านมาดีแคนไรซ์บอกว่าอย่างนี้ครับเอ่อพวกคุณรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้อย่างดีเมื่อเห็นผลงานการเล่นของตัวเขาเองมันไม่ได้ทำให้เขารู้สึกกังวลแต่อย่างใดครับ ตัวเขาเนี่ยเล่นฟุตบอลด้วยรอยยิ้มแล้วก็ออกไปข้างนอกนั่นนะครับในฐานะที่เขาเป็นผู้นำ เเขาบอกว่าเขาหวังว่าพวกคุณจะเห็นความแตกต่างได้อย่างแน่นอนหากผมไม่ได้ทุ่มเท ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทุกครั้งที่ผมสวมเสื้อของเวสต์แฮมเนี่ยเป้าหมายเพียงอย่างเดียวก็คือการทุ่มเททุกอย่างให้กับสโมสรนะครับแหมพูดเหมือนว่าจะอยู่เวสต์แฮมต่อแต่อย่าลืมนะฮะช่วงซัมเมอร์เนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นตอนนี้มันการซื้อขายมันยังไม่เกิดขึ้นอีกทีนึงก็คือช่วงมกราคมซึ่งผมมองว่าดีแคนไรซ์ก็คงต้องการจะพาเวสต์แฮมไปให้ได้ไกลที่สุดในยูโรปาลีกเพราะฉะนั้นมกราคมตัดไปได้เลยแต่ช่วงซัมเมอร์ครับถึงแม้ว่าบทสัมภาษณ์ที่ผมอ่านไปเนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะอยู่กับทีมต่อแต่ผมเชื่อว่าพอถึงช่วงซัมเมอร์แล้วเนี่ยแน่นอนครับแมนยูกำลังหา holding midfield เชลซีกำลังหาตัวที่จะมาสอดแทรกกับเอ็นโกโลกองเต้เพราะฉะนั้นช่วงซัมเมอร์จับตาดูให้ดีครับดีลของดีแคนไรซ์รวมไปถึงออเรเลียงชัวมินี่ด้วยนะฮะผมเชื่อว่าเชลซีน่าจะให้ความสนใจมิดฟิลด์ของโมนาโกด้วยนะครับขณะเดียวกันเรื่องราวจาก The Athletic ครับตีเรื่องของติโนลิฟราเมนโตจริงเรื่องนี้เราพูดกันไปตั้งแต่ ช่วงน่าจะสัก สองถึงสาม สัปดาห์หรือตอนที่ลิฟราเมนโตย้ายไปอยู่ซัมตันใหม่ๆเนี่ยนะครับปรากฏว่าเขาบอกว่ามันมีออปชั่นที่เชลซีสามารถซื้อลิฟราเมนโตกลับมาได้นะครับในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับคือในปีหน้ายังใช้ไม่ได้นะฮะคือจะใช้ได้ในปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งออปชั่นเนี่ยถูกตั้งไว้ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์แต่เขาบอกว่าเชลซีอาจจะจ่ายจริงแค่ สามสิบแปด ล้านปอนด์เท่านั้นนะฮะเนื่องจากทางเซาแธมป์ตันเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีการแชร์กำไรถ้าเกิดเขาขายลิฟราเมนโตออกไปนะฮะเพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จเนี่ยถ้าเกิดเชลซีดึงลิฟราเมนโตกลับมาเนี่ยอาจจะใช้จ่ายเงินแค่ สามสิบแปด ล้านปอนด์นะครับแต่กรณีตรงนี้เนี่ยแฟนสิงห์บลูอย่าเพิ่งไปคิดถึงว่าเฮ้ยจะรีบดึงตัวมาร่วมทีมเพราะลิฟราเมนโตถึงแม้ว่าจะฟอร์มดีในเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ว่านัดล่าสุดที่ผมมีโอกาสบรรยายในเกมที่ซัมตันเจอกับวูฟลิฟราเมนโตสำหรับผมนะฮะถือว่ายังธรรมดามากๆยิ่งถ้าไปเทียบกับทาริกแลมตี้ในซีซั่นที่แล้วผมว่าแลมตี้จะยังดูวูบวาบนะครับแต่ไม่ต้องแปลกใจนะครับนักเตะในวัย สิบแปด สิบเก้า ปีเนี่ยฟอร์มมาตรฐาน performance มันยังไม่นิ่งนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูกันยาวๆสำหรับทางลิฟลาเมนโตแต่ถ้าฟอร์มในเกมกับวูฟนะครับ ผมเชื่อว่า สามสิบแปด ล้านสำหรับเชลซีเชลซีไม่ใช้ออปชั่นแน่นอนอีกคนหนึ่งที่ต้องจับตาดูนั่นคือติโนอันยอรินนะครับก็หลังๆเนี่ยลงเล่นเป็นตัวหลักให้กับโลโคโมทีฟมอสโกด้วยนะฮะก็มีออปชั่นเหมือนกันแต่เป็นออปชั่นที่โลโคโมทีฟสามารถซื้อขาดได้ในเดือนมกราคมที่ สิบเจ็ด ล้านปอนด์นะครับก็ต้องดูว่าในเคสตรงนี้เชลซีจะใช้ออปชั่นในการดึงตัวกลับมาหรือเปล่าเพราะอย่าลืมว่านาธานอาเก้ตอนนั้นเชลซีก็ไม่ใช้นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีออปชั่นเนี่ยแต่ไม่จำเป็นว่าเชลซีต้องใช้อีกคนหนึ่งที่หลายคนสงสัยว่ามีออปชั่นในการซื้อขายหรือเปล่านะครับฟาบริซิโอโรมาโนออกมาขยายครับก็คือฟิคาโยโทโมริข่าวนี้ผมก็เคยพูดไปแล้วเมื่อสักประมาณเกือบเดือนที่แล้วเชลซีไม่ได้ใส่ออปชั่นในการดึงโทโมริ กลับมาเชลซีนะครับแล้วที่สำคัญคือ มีข่าวถึงขั้นว่าเอซีมิลานเนี่ยเรียกว่ามองโทโมริว่าเป็นของรักของหวงด้วยซ้ำเปาโลมาดินี่เคยให้สัมภาษณ์เหมือนกันว่าโทโมริเป็นตัวหลักนะครับเพราะฉะนั้นการที่หลายคนภาวนาว่าโทโมริจะกลับมาอยู่กับเชลซีเนี่ยผมบอกเลยโอกาสยากมากๆแล้วก็ล่าสุดเนี่ยฟิคาโยโทโมริก็มีชื่อติดในทีมชาติอังกฤษของแกเรตเซาเกตด้วยนะครับร่วมกับทั้งพวกเมสันกรีนวูดนะเอ้ยเมสันกรีนวูดนี่ไม่ติดรวมไปถึงจูดเบลลิงแฮมไม่ติดนะครับแต่ว่าอังกฤษพูดถึงแล้วก็แถมเลยแล้วกันนะฮะเรื่องของทีมชาติอังกฤษก็โทโมริจากที่เล่นกับมิลานบ่อยๆเนี่ยก็ติดทีมมาในชุดนี้ด้วยแต่กรีนวูดเบลลิงแฮมนะฮะเขาไม่ได้เรียกมาเพราะว่าต้องการจะหยุดพักนะครับเพราะว่าทำงานช่วงนี้หนักเหลือเกินนะฮะสำหรับทางจูดเบลลิงแฮมนะฮะลงเล่นกับดอร์ทมุนด์แทบจะทุกเกมนะครับอันนี้แถมให้แล้วกันจริงๆแล้วมีแถมนิดนึงแล้วกันทีมชาติสเปนก็มีการประกาศรายชื่อออกมานะครับ ปรากฏว่ามาโกส อลองโซติดทีมไปด้วยนะครับแต่ว่าไม่ได้ตำแหน่งกองหน้านะตำแหน่งแบ็คนะครับก็มีชื่อด้วยฝรั่งเศสก็ไม่ได้เรียกชิรูมาติดนะครับอันนี้เป็นแถมให้เล็กน้อยแล้วกันสัปดาห์หน้ามันจะเป็น FIFA Day แล้วนะครับขณะที่ข่าวอื่นที่น่าสนใจมีเรื่องของริโอเฟอร์ดินานด์ครับออกมาพูดถึงเกมที่เชลซีแพ้กับยูเวนตุสอันนี้มองคล้ายๆกับทางผมเลยนะเขาบอกว่าเหตุผลหลักที่เชลซีแพ้ในเกมกับยูเวนตุสเนื่องจากเชลซีไม่มีเมสันเมาท์ เรีโอเฟอร์ดินานด์บอกว่าการขาดหายไปของเมสันเมาท์เป็นส่วนที่ทำให้เชลซีแพ้ยูเวนตุสครับเขาพูดใน บี ที Sport ในรายการ Champions League Tonight ครับเขาบอกว่าผู้คนมากมายตั้งคำถามในตัวของเมสันเมาท์ครับแต่ตัวเขาคิดว่า เมสันเมาท์เนี่ยเป็นคนที่คอยเชื่อมทำให้กองกลางและกองหน้าเชลซีรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้การขาดหายไปของเมสันเมาท์จึงเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เชลซีแพ้เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็มองคล้ายๆกันเลยนะฮะผมว่าเมสันเมาท์อย่างน้อยก็ช่วยไล่แดนบนได้แต่ว่าริโอเฟอร์ดินานด์เขามองว่าเมสันเมาท์เนี่ยเป็นตัวเชื่อมซึ่งก็ไปคล้องกับบทสัมภาษณ์ของทูเคิล เมื่อวานนี้ที่บอกว่า ผู้เล่นที่อยู่ด้านหลังของทางโรเมลูลูคาคูเนี่ยมันยังเล่นไม่ค่อยลิงก์กันเท่าไหร่นะครับก็ บทสัมภาษณ์ของทูเคิลกับริโอเฟอร์ดินานด์นี่ดูค่อนข้างจะไปในทิศทางเดียวกันนะครับข่าวอื่นๆที่น่าสนใจผมแถมให้แล้วกันนะครับก็ มีเรื่องของ ลิเวอร์พูลครับเดี๋ยวเขาต้องเจอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมบิ๊กแมตช์สุดสัปดาห์นี้ล่าสุดเจนคล็อปยืนยันว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กับเตียโก้คันทาร่าจะไม่ได้ลงสนามในเกมกับ แมนเชสเตอร์ซิตี้แน่นอนนะฮะขณะที่เรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจผมว่าดูแล้วก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะฮะที่เหลือก็น่าจะเป็นผลของฟุตบอลยูโรปาลีกซึ่งแทมมี่อับราฮัมทำประตูได้อีกแล้วนะครับในเกมที่โรม่าชนะไปสามประตูต่อศูนย์ที่เหลือก็มีเลสเตอร์ไปแพ้นะครับแล้วก็ผลของสเปอร์นี่ผมขออนุญาตตามไม่จบนะฮะเพราะผมอัดข่าวนี้ก่อนก่อนที่สเปอร์จะแข่งจบแต่ว่าตอนที่ผมอัดข่าวในสเปอร์นำอยู่สองประตูต่อศูนย์นะครับที่เหลือก็ข่าวอื่นๆไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมมามีเรื่องของพูดถึงริชเจมส์ด้วยริชเจมส์เนี่ย ที่เจ็บข้อเท้าในเกมกับ แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็มีชื่อติดมาด้วยนะทั้งทั้งที่ยังไม่หายนะฮะส่วนเมสันเมาส์ถึงแม้ว่าฟอร์มจะไม่ดีแต่ว่าเซาเกตก็ยังเรียกติดเพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าทีมชาติอังกฤษเนี่ยโทโมริติดทีมชาตินะฮะริชเจมกลับไปติดแล้วก็เมสันเมาส์ติดด้วยนะครับส่วนฝรั่งเศสอ่ะลืมพูดถึงไม่เรียกชิรูม เอ่อติดชุดนี้กองเต้ก็ไม่ติดนะครับจริงๆไม่ต้องพูดก็รู้แล้วฮะกองเต้ติดโควิดเรียกไปก็แคมป์ก็ระเบิดนะครับแหมกูคนนึงไม่อยู่แน่ในแคมป์ฮะถ้ากองเต้ติดนะครับก็น่าจะครบถ้วนที่เหลือก็ทิ้งท้ายข่าวแต่ช่วงหัวค่ำของ เอ่อเมื่อวานนี้นะครับย้ำอีกทีเผื่อหลายคนอาจจะไม่ได้ทราบก็คือมีการประกาศ แคนดิเดตในการลุ้นกุนซือยอดเยี่ยมประจำเดือนนะฮะมีอาร์เตต้าเป๊ปกูเดียล่าเจนคล็อป แกรมพอตเตอร์แล้วก็ดีนสมิธถ้าเป็นผมเลือกนะฮะผมขอเลือกเกรแฮมพอตเตอร์แล้วกันหลังจากพาไบรตันฟอร์มดีอยู่ในช่วงหัวตารางแล้วก็เป็นเรียกว่ากุนซือที่ดู underrate มากสุดนะครับผมขอเลือกเกรแฮมพอตเตอร์แล้วกันนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้ประกาศนะส่วน ผู้เล่นยอดเยี่ยมที่ลุ้นเข้ามามีรูดิเกอร์ของเราติดมาด้วยนะครับ คนอื่นๆมีเจ้ากานเซโลคริสเตียโนโรนัลโดอเลงแซงแม็กซิแมงโมเมดซาร่าแล้วก็ทางด้านของอิสมาอิลาซาถ้าผมเลือกผมก็คงเลือกซาร่าที่แกยิงทุกเกมเลยแต่ดูทิศทางแนวโน้มเนี่ยอาจจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเพราะว่าแกแบกทีมด้วยและที่สำคัญเรื่องของการเลือกผู้เล่นยอดเยี่ยมมันมีเรื่องของเรตติ้งด้วยนะฮะผมเลยมองว่าโรนัลโดก็มีโอกาสจะเบียดส่วนรูดิเกอร์ผมบอกเลยโอกาสยากมากๆนะครับนี่ก็เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับวันนี้ก็หนึ่งทุ่มไม่มีเชลซีดีเดย์นะเพราะเมื่อวานวันพฤหัสผมไลฟ์ไปแล้วเพราะว่าวันนี้ ก็ผมติดรายการ Before the Game ทาง True Vision ยังไงฝากรับชมด้วยแล้วกันนะครับสองทุ่มสดนะครับทาง True Premier League Football นะครับแล้วก็ฝากทิ้งท้ายด้วยอย่าลืมแหมลืมโฆษณาทุกทีเลยใครที่อยากได้ทัศนะฟุตบอลนะครับหรือว่าทีเด็ดนี่แหละรวมไปถึงข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนี่เลยฮะกดดอกจันสามศูนย์หนึ่งดอกจันเก้าศูนย์สี่สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกฝากด้วยนะฮะยังไงก็ช่วยอุดหนุนแล้วก็ช่วยสนับสนุนปาล์มสามบาทห้าบาทด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม subscribe ช่องปาล์มสามบาทห้าบาทด้วยวันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคอนเทนต์ของปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับ ใครไม่อยากพลาดสิงห์บลูคาเฟ่บลูซูเดย์หรือว่าคอนเทนต์อย่างเชลซีดีเดย์อย่าลืมกดติดตามช่องปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับจุกรู